มาแล้วครับ รถสไลด์นะฮะ 8 ล้อครับ มาเอารถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยว ถอยเข้าได้บ่ หรือว่าสิเอามาขึ้นทางนี้ นั่น รถเกี่ยว
ฉันจะเดินออกมาถึงที่ แม่มันก็หลงนี่จ้ะ
ได้ปะ
อันนี้จริงฉันจะออกมาเดินในพื้นที่ละ
เดิน เดิน
เดินบ่
พื้นที่ตลอด
เดินกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่หมาไปอยู่ไส
หมาไปใช้ไป
ไถนาเหรอติ
จ้า
เจ้าขับเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นบ่ บ่เป็นบ่ ขับเอาพี่เนาะ มา อันนี้ผมก็ขับออกมาเองนะ มัน ครับ อันนี้ก็โอ้โหเร็ว ต้อยไม่ได้เลยนะ เป็นเครื่อง HO 7C เทอร์โบนะ เทอร์โบซื้อมา 20,000 กว่าบาทนะครับ สำนักนี้ แล้วก็อะไรล่ะ ผมซื้อน้ำมันไฮดรอลิกมาเติมสองตุง 2,100 นะ ตุงละ 150 เออ 1,150 นะครับ ขึ้นเร็วนะ ขึ้นนี่ โอ้โห เดินปุ๊บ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  แรงเลยนะ เห็นเก่าๆ อย่างนี้ ฮะ มันสิหมุนทางไหน เดี๋ยวไปหมุนไปกลับพุ้นนะ เอา อันนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เรื่องรถ <laughs> อันนี้ครับ เห็นสภาพอย่างนี้ก็โอ้โห สุดยอดเลยนะ แต่มันรั่วนะครับ เครื่องนี่ดีเลยนะ เสียงปื๊ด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 เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขับขึ้นครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง มาแล้วครับ ขึ้นละ เจ้าของรถก็ยังเอากำแพง นิดเดียวเองอะ บาดนี้คอนโทรลบัดมันเก่าแล้วเนาะ เออ ยู้ซ้ายยู้ขวาบ่ได้แล้ว เบิ่งมีแต่ห้อยอะนะ โอ้ย บาดนี้เจ้าของรถเพิ่นก็บ่อยู่ ไป นี่ แม่นเบิดเลยนี่ เนี่ย พุ่นขูดมาแต่พุ่น พุ่น ขนาดปากมันกว้างกว่าข้างอันนั้นเด้ ข้างนั้นแคบเด้
แม่น
แต่ตัวนี้ปากมันกว้างอยู่นี่ นี่ก็ยังขูดนี่ซ่อมไว้หลายเทื่อเลยเด้นี่ ซ่อมให้เฮือนเพิ่นนี่
แม่น ตัวนี้ก็สาหัสคือกัน
โอ้ยถ้าเป็นอันนั้นมันดีได้เสามันใหญ่
บัดนี้เจ้าเพิ่นนั่นนี่เด้ผมไปเฮ็ดใหม่ตัว
เออ
มันหมุน
<laughs> อันนี้ก็มุนเลยวะ
หมุนเลย แม่น
นี่วะ
เสาแบบมันจะเป็นเสาแบบนี้แต่บัดนี้
เออ
ไปอยู่กรุงเทพก็มาเขาเจ้าต่ำหมุนเบิด
โอ้รถคันนี้บ่
จักคันใดเนาะ
วะ
ก็สิแม่นของเพิ่นนี่ล่ะ
เดี๋ยวมีคันเดียวตัวเข่าซอยเดียว
แม่นมันแตกแล้วก็เลยเฮ็ดใหม่
เพราะว่า control รถเกี่ยวพวกนี้มัน
ตะกี้ หัวผมไปพุ่นเด้อ
โอ้มันตรง
บัดนี้เฮ็ดออกให้เพิ่นลบไปเพิ่น
เออเฮ็ดให้มันเลี้ยวง่ายจังน้อยโอ้ครับ
แม่น ตะกี้มันออกไปพุ่นบัดผมก็เลยมาตัดมาต่อประตูเฮ็ดแล้วตอนเพิ่นงามเพิ่นเลี้ยวเพิ่นหยัง
นี่ครับได้บุญครับ มันกว้างเลี้ยวง่ายอยู่
แม่นแต่ว่ามันไปแคบ
แคบตรงนั้นแหละโอ่ง
แม่น
อันนี้ก็ซอยก็ เป็นสาธารณะจนฮอดหน้าคนหมดเนาะ
แม่นครับ
โอ้
แต่ว่านั่นเพิ่นเอามานอกเพิ่น อันนั้นเพิ่นคนเพิ่นก็เคยเป็นนี่ล่ะเดินไปบ่ได้ อ๋อนั่น
เคยไปกัน
มันก็ไปติดคือเก่า
ติดคุณคือเอาอันบ่เพราะว่าข้างพุ้นข้างนี้มันสูงเนาะ
เพิ่นได้เพิ่นต่างถิ่นเพิ่นมาเพิ่นคิดว่าไปได้นะ
อ๋อ เอา
บัดลงแล้วก็ไปซ้ำ
ซอยรถเกี่ยวปราบเสี้ยนรถเกี่ยวตัวนี้
อยู่หั่นได้ออกมาพี่แล้ว
แต่อันนี้ก็พอดีเป๊ะเลย
แม่น
พอดีเป๊ะบาดนี้บัด control ถ้าเขาติ่งบ่ถือบัดแงกแห้งคืออย่างนี้
เจ้า ระดับเลยนะแบบ
ปุ๊ปุ๊เลยโอ้บ่ไหวแล้วเลย
หนักรถ เปลี่ยนมือเจ้ายังออก อ๋อ
หอยไปเอาซื้อรถหลายเทื่อเหยียบแป๊บประปาแตกได้เป็นโทษหลายเทื่อเลยขึ้นเงินผู้ใหญ่บ้านก็หลายเทื่อเลย
ซื้อไปอัน ไปไว้ใส่แล้วไป
ผมไปซื้อรถหลังเทื่อไหน
เอาไปเขากู้ไว้ติ
ต้นมะม่วง มีมะม่วงซื้อเนี่ยขูดมะม่วงเป็นโทษเสียเงินเป็นพันหมูก็มีเด้
แม่น
บางหมู่บ้านเนาะบางคนก็ยากบางคนก็ง่ายบางคนมันก็ว่าโอ้มันบ่เป็นอย่างดอกแต่มันลื่นมากจังซี่
ต่ำมันคนต่ำโอ้เห็นไหนก็ตาบ่เป็นหยังบ่หลายก็ไปรถ
ทำบ่ล้มติ
แม่น แถวหันแถวอันสุดมีแต่หูด้วยน่ะแตกเยอะแยะ
ครับผมเห็นอยู่ผมขับเข้ามาฮอดหันแล้วผมเลี้ยวเบิ่งแม่มีแต่ห้อยรถเกี่ยวเพิ่นหาตัวนี้วะ
เสา มันเรื่อยๆมันก็พี่น้องกันก็แม่นนั่น
เสา แต่บ่ถือกันอยู่เอ้ยเนาะ
อยู่ทางอื่นก็คักอยู่ดอก พี่น้องกัน